OK go go いいじゃないノバノバ OK go go 立ち止まってなんかやんない。
ครับอยู่กับ Play Boy Fighter วันนี้อยู่กับคลิปรีวิว DBT 01-1 และ-2 นะครับ
เอ
ก็หน้ากล่องสุดเท่2ใบ ก็มาดูข้างในกันเลย ก็มาอยู่กับหน้ากล่องของ Keter Sanctuary เป็น Triple R นะครับ อยู่กับดาบสวรรค์แห่งความเจิดจรัสเอาเดนนะฮะ ก็ตัวเก่งของบัสเตียนนะครับที่ ติดยันชาติหน้าเลยนะ
โห
ก็ skill นะครับ auto เมื่อ unit นี้เข้าช่อง rear guard CB 2 soul blast 1นะครับ เลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear แล้วก็ถ้า unit นั้นเป็นเกรด3ถ้าที่ถูก call เป็นเกรด3ได้จั่ว2นะครับ แล้วก็ auto เมื่อ unit นี้โจมตีนะฮะถ้า คุณมี การ์ดเกรด3จำนวน3ใบนะฮะหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ5,000จนจบ turn นะฮะก็เอามาปั๊มพลังตอนตีลุกได้ ก็3ตัวนี่นับเป็นการ์ดด้วยนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เจอเมกัสเกนะฮะ เฮกซาออฟ ซอโซเลตนะฮะ ก็เป็น triple R เหมือนกันนะ ก็ auto vanguard เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวก10,000จนจบ turn นะก็ตัด trig 10,000เพิ่มนะ act vanguard once per turn นะฮะ ถ้าเคยทำการ persona ride counter blast 1 soul blast 1นะฮะ แสดง trigger critical trigger หรือ front trigger ของคุณไม่เกิน1ใบนะ และนำการ์ดบนนั้นไว้บนสุด หลังจากนั้นนะ unit นี้ได้รับ บวก1ได้จนจบ turn นะ ใช้ยากไปเพราะต้อง persona นะ
แต่เช็คสามได้
เช็ค3ได้แล้วการันตี trig 1 trig แน่นอน แล้วตัวที่โคตรจะเก่งแต่อนาคตไม่ได้ใส่นะ
ทำอะไรได้ฮะ
อัศวินแห่งอัศวินสงครามทำลายล้างนะครับฟอร์ซัสนะ continue ครับ unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกโดยความสามารถของคู่ต่อสู้ได้นะคือ resist ของแต่เก่านะฮะ แล้วก็ auto นะครับ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit counter blast soul charge ครับ
คิด van hit rear ก็ได้นะ
ครับมันบอกขอแค่ฮิต
Van rear ได้
ไป counter charge ใช่ไหม
เขาได้ชาร์จหนึ่งแล้วก็ soul charge หนึ่ง
บังคับทำนะ
อ่า
แล้วก็เนี่ยตัวที่โคตรจะเก่งนะฮะ
เฮ้ยเก่งอีกแล้ว
ใช่โคตรจะเก่งเลยบล็อกนี้บัตเตียนโคตรเก่งนะฮะ ดักสเตนดากอนนะ act rear guard ถ้าคุณมี unit เกรด3 3ใบหรือมากกว่า soul blast 2 unit เกรด3ทั้งหมดได้รับ boost นะฮะ
โอ้โห
ก็ตี rear ละ60,000นะ
โอ้
คุณหูอะไร
จริงๆก็ไม่60,000 ห้า persona ก็50,000ขึ้นนะ
งู
แล้วอันนี้ cycle ยุคบุกเบิกนะ แม่มดงูใหญ่นะครับ
งูใหญ่
ใช่งูใหญ่
ครับ
โอเค
ดูแล้วครับ
โซลาเลียนะฮะ
ครับผม
เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือใน turn คุณ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งครับ ก็เอามาทิ้งเพื่อ ride ก็ได้ เอามาทิ้งเป็นคอร์สอะไรก็ได้นะ
ใหญ่อีกแล้ว
มันบอกว่าเมื่อถูกทิ้งใช่ไหม
ใช่ขอใน turn
ใน turn โอเค
ครับเพื่อไอ PG อย่ามาเหลี่ยมปลา PG แล้วก็ทิ้งไอ้นี่นะ อันนี้นะ Angel Fitter นะไม่เกี่ยว Action Analyst โคคาบิเอลนะฮะ call ช่องการ์ดนะ ถ้า vanguard ของคุณเป็น ยอดราชันบาสเตียนนะบาสติออนนะ unit นี้ได้รับ shield 5,000ตามจำนวนเกรด3ทุกสองใบนะฮะ
อืม
นับ van ด้วยนะ นับตัวมันด้วยนะเพราะมัน นับเกรด3
เกรดสามกัดได้เอาเรื่อง
แต่ไม่ได้บอก circle ใช่ไหมว่าอยู่ไหน
ใช่ครับ
เด็กของโมริคาวะ
แล้วก็
แปลก
Battle Sister ครับที่ไม่ใช่ Battle Sister DY Sister นะฮะ
ๆ DYZ ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
เลพิสโตนะ auto rear guard ครับ เมื่อคุณได้พบ trigger unit นะครับ counter blast 2ลุกแล้วก็ unit นี้บวก5เอามาไว้ ของบาสเตียนมันคือได
ได้เกรดสามแน่
ถ้าได trigger มันจะไม่ได้ลุกไอ้นี่ก็จะมาลุกแทน
ๆใช่
Angel Fitter ที่ไม่ใช่ Angel Fitter อีกแล้ว Remission Sword ฟานูเอลนะฮะ
อืม
auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี unit เกรด3หรือ เอ้ย unit เกรด3จำนวน3ใบหรือมากกว่า CB 2 unit นี้ได้รับหนึ่ง cri จนจบการต่อสู้นะ
แค่จบการต่อสู้
ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันกด cri ก่อนแล้วก็ลุกมันจะไม่ได้ cri ต่อ
ไปต่อไปใครเนี่ยยาว
อันนี้เป็น ride line ของซอสเลตนะ
ๆ
เคน
เฉพาะสายเนาะ
ครับ เพนตากรีมซอสเลตนะ เมื่ออยู่นี้ถูก ride ทับโดยเกรด3ดูการ์ด3ใบแล้วก็สามารถเรียงได้ไว้บนสุด auto เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง rear guard ดูการ์ดไว้บนสุด นำการ์ดไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้ ถ้าไว้ใต้กองอยู่ในนี้บวก2,000ก็มีการ์ดตามนั้น Divine Sister ครับ พาเทริโตนะ ชื่อไม่เหมือนขนมเหมือนแต่ก่อนเลย
อืม
auto rear guard once per turn เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger soul blast 1 unit นี้ได้รับ5,000โคตรจะเปลืองเลย
อันนี้สามัญเนาะคนนี้
ครับสามัญครับยันอนาคตชาติหน้า ถึงแม้หลังจากเซลกอนมาไอ้นี่จะตกงานไปแล้วก็
ไม่ใช่
Painkiller Angel นะฮะ เมื่อจบการต่อสู้ที่นี้ boost soul blast 1 retire แล้วก็จั่วหนึ่ง
ง่าย
ไล่เกณฑ์หนึ่งของ Sorceress ไม่ใช่ผิดตัว Divine Sister นะ คาทีนนะ เมื่ออยู่นี้ลงสู่ช่อง rear guard soul blast แล้วก็ rest unit นี้ดูการ์ดสองใบบนสุด เลือกหนึ่งใบไว้บนสุด แล้วก็อีกใบหนึ่งใบใต้กอง
เรียงหัวกอง
Divine Sister ครับ ซาซีเอ้พาซีอาต้า auto rear guard ครับ once per turn เมื่อได้เช็คพบ trigger unit soul blast สองแล้วก็เขาได้ชาร์จหนึ่งเอามาคืน cost ซึ่งไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า อันนี้ไล่ลาย Sorceress นะเทียเซโค อ่านไม่ออกใช่ไหม Sorceress นะ auto vanguard เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดย Sorceress เกรดสอง counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะ แล้วก็ auto rear guard once per turn เมื่ออยู่ได้เช็คพบ trigger unit counter blast หนึ่งเลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนำกลับไปใต้กองนะ แล้วก็ V Shell นะโอ้ยมาเป็นน้ำมันเลย
หอยเชลล์
auto rear guard ครับไม่มี boost บวก2,000 boost หมื่นนะ
อ่ะเมื่อ boost เหรอ
Yes sir แค่ boost
อุ้ยเก่งจัง เต็มที่ boost 13เนาะ
ไม่มันบอกแค่2,000นี่
อ๋อ boost 10 boost 10
บูทหมื่น
โอเคอยู่ไม่แย่ไม่แย่
PG ทิ้งมือหนึ่งไง แล้วเทคของมันคือ ถ้ามีมือสองใบหรือ มากกว่าทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ถ้า
ต้องทิ้งมือ
มีมือสองใบหรือต่ำกว่าไม่ต้องทิ้งไง ตัวเริ่มครับไล่จั่ว เริ่มหลังนะครับ
คีย์ใหม่ครับ
คีย์ใหม่นะครับ
ดอใหม่
draw ใหม่
ฟลอย
อันนี้มีออกมาในงานในงานแล้วนะ
เป็นฟอยล์เนาะ
yes sir
ฟอนต์ใหม่
ฟอนต์ใหม่นะ เป็นจอมเวท กาขาว
คิวใหม่
Human Cycling Sorcerer นะ over นะครับ
อ้าว
ก็ผลของ over นี้ บอกว่าคุณจะสามารถทำการได้เช็ค ในการต่อสู้ของ rear guard ได้ครับ
โอ้ย
ออเดอร์
ออเดอร์นะของบัตเตียนซึ่งไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า
บอกว่า
บอกว่า soul blast เกรดสามหนึ่งใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็ คู่แข่งนำ rear guard ของ เอ้ย นำ rear guard ของตนทั้งหมดในแถวแนวตั้งเดียว กับใต้กองนะ
ที่เลือกไป
ก็เลือกแถวหนึ่งเอ้ยเลือกตัวหนึ่งแล้วก็แถวนั้นจะเหลือตัวเดียว
อ่า อันนี้ออเดอร์
ออเดอร์นะครับเป็น Brick Order ถ้าคุณมี unit สามใบหรือมากกว่าเลือก unit หนึ่งใบบวก15,000จนจบการต่อสู้นะ มาปากาศได้ไม่ใช่ปากาศลายต่าง
อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมด
อันนี้ของ
ของสีเหลืองเนาะ
Keter Sanctuary นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูดาก้อนต่อ
ไปสีอื่นเลย
ครับผม
โอเคนะครับ ก็อยู่กับ Dragon Empire ใช่หรือเปล่า ใช่ เพราะผมไม่รู้สีแดงหาอะไรเลย เดวานาวาตี
วาเรนเต้ครับผม
วาเลียนเต้ครับแม่งจะไปอยู่นู่นแหละ ไปจำชื่อของตัวอนาคต
อืม
overdress นะทิ้ง star แล้วก็ หรือเกรด3ที่ เกรด3หรือต่ำกว่าที่อยู่ในสภาพ overdress นะ
ก็คือต้องทับอยู่มันถึงจะ overdress ได้
ใช่ ไม่ก็ทับทิ้ง star โง่ๆเหมือนเดิม
ใช่มันทำได้เหมือนกัน
call นะฮะ rear guard นะ unit นี้ได้รับ5,000ตามจำนวนไส้นะ ก็คือ
ใส่เยอะก็ได้เยอะ
ไส้ dress นะ
อืม
แล้วก็
ที่สตาร์นี่นับไหม
นับครับ
โอเค
Auto rear guard once per turn นะ5 unit นี้อยู่ในสภาพ overdress โจมตี hit counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งแล้วก็ลุก unit นี้
โอ้
hit อะไรก็ได้นะ
เก่งเทือละครั้งเนาะ
ครับ แต่ต้อง dress อยู่ด้วยนะ
อ่า อันนี้เป็นของ
เนี่ย
มือปืนทะเลทราย
ยูจีนนะครับ ที่อนาคตก็ไม่มีร่างใหม่เลย ซึ่งเพื่อนมันมีไปแล้ว จะไม่ spoil นะ
โอเค
แต่
แต่ก็บอกเทค
แอค vanguard นะ once per turn นะ rest rear guard สองใบ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น unit นี้ได้รับ10,000จนจบ turn แล้วก็ act vanguard นะ once per turn ถ้าใน turn นี้เคยมี rear guard คู่แข่งถูก retire soul blast ห้าดูการ์ดห้าใบดูการ์ดตามจำนวนช่องว่าง ของคู่แข่งแล้ว กี่ใบก็ได้ call ลงช่อง rear ที่เหลือเข้า soul ไว้ปูบอร์ดหลังจากที่ rest rear guard ตัวเองมาแล้วนะ ซึ่งทำทำไม เอาจริงมันไม่ควรมีเทคนี้ในสีแดงด้วยซ้ำไอ้เหี้ยโคตรเล่นยากเลย
ไทรเซราท็อปบวกขี
ใช่แบนนะฮะ auto rear guard เมื่อ vanguard ของคุณโจมตี ถ้า คู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า นำ unit นี้เข้า soul เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบบวกหนึ่ง cri จนจบการต่อสู้
แค่จบต่อสู้เนาะ
ได้ ถ้าได้ over แดงอะ ก็เหลือ cri เดียวนะ เพราะมันบวก cri แค่จบการต่อสู้
อ่า
ก็ฮาโดชูเกนนะ มังกรนินจา เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard นะ ถ้า มี unit ที่อยู่ในสภาพ overdress อยู่ counter blast หนึ่งเลือก rear guard ของแข่งหนึ่งใบ retire
ไม่สนเกตนะ
yes sir retire อะไรก็ได้นะ ว่าอารุกนะฮะ เวอรีนาอารุกตัวหามือโคตรจะดี แต่ก็เปลือง CB ที่หาย
แต่คุ้มเพราะว่ามันใช้อนาคต
overdress นะ trig star นะ trig star อย่างเดียวนะ เมื่อนี้ลงสนามถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ overdress counter blast หนึ่งจั่วการ์ดสองใบ unit นี้ได้รับ5,000
persona
เทนสตรีท ชะตรีท ชื่อแม่ง
เทนชะติ
auto rear guard นะ เมื่อ unit ที่ถูก unit นี้ boost hit นะฮะ counter blast หนึ่ง retire unit นี้เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ ค้นหาชื่อเหมือน จาก vanguard ไม่เกินหนึ่งใบ แล้วก็ขึ้นมือสับกองการ์ด ไม่หาก็ได้นะห้ามหมด แต่จะกดเพื่ออะไร
กดสับเด็ก
อันนี้
ไลลาย
ไล่ลายนะยูจีนนะ เมื่ออยู่นี้โดนไล่ทับโดยยูจีนนะ counter blast หนึ่ง
เกรด 3
แล้วก็ เลือกการ์ดจาก drop zone คุณหนึ่งใบนำเข้า soul auto van rear เมื่ออยู่นี้โจมตีถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งแล้วก็ unit นี้ได้5,000จนจบการต่อสู้ ดับบาร์นะ เมื่อ unit นี้ลงช่อง rear guard CB 2 soul charge หนึ่งแล้วก็เลือก retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ เอ้ยนี่มันใครไม่รู้แต่หน้าคุ้นๆนะเรา คุโดมารู้นะฮะ auto rear guard เมื่ออยู่นี้โจมตีฮิตทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบจน เปลี่ยนมือนะ เอาวาลินนะเอาวาลิสนะ เมื่ออย่างนี้ลงช่อง rear guard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง เลือก rear guard คู่แข่ง ที่มีเกรดสองหรือสูงกว่านะ หนึ่งใบแล้วก็ retire ตัดเสร็จนะ โอชิคุมิโอชิคุเนีย auto rear guard เมื่ออย่างนี้โจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือต่ำกว่า unit นี้ได้รับ5,000จบการต่อสู้ สฟานะสฟาร์ auto เมื่ออย่างนี้ intercept นะ soul blast หนึ่งแล้วก็ unit นี้ได้5,000จะจบการต่อสู้เลย shield 5,000นะ เวโอคิ ฮาศาส ฮาศาสนะมาเป็นบิวเลย ตื้อดื้อตื้อ auto rear guard นะ เมื่อนี้ boost unit นี้ได้รับ2,000จะจบ turn นะ boost หมื่นเนี่ย และลายยูจีนนะ เมื่อดูเกรดสองไรทับ soul charge นะ แล้วก็ auto rear guard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน main phase ของคุณ counter blast หนึ่ง retire อยู่นี้ แล้วเลือก retire rear guard คู่แข่งอีกหนึ่งใบ
ได้ retire เพิ่ม
เฮ้ย ใหญ่ไม่ใช่ ชิกามานาโกะนะฮะ auto rear guard ไม่ใช่ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน main phase retire อยู่นี้ดูการ์ดใบบนสุด แล้วก็คุณสามารถ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ได้นำ หลังจากนั้นนำไอ้ถ้าไม่ call นำการ์ดใบนั้นเข้าสู่
GGF เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมาก
PG เหมือนเดิมนะ เกรดศูนย์ เริ่มหลังเจอหนึ่ง
ชี้ใหม่
ครีใหม่ ดอ ดอนไดโนเสาร์ที่เป็นมังกรนะ
หา
ฟอนต์
ฟอนต์นินจามังกรนะ
วิ
ฮิวที่เป็นไดโนเสาร์แต่เป็นชื่อมังกรนะ
โอเวอร์เด
แล้วก็ แดกเดว่านะ ถ้าได้ลุกเป็นการ์ดนะ ใช่ลุกเป็นการ์ดนึกว่าลุกตัวอื่นได้ ซันไลท์พันซิเมต counter blast หนึ่งดู counter blast หนึ่งการ์ดหรือมากกว่านะ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือก rear guard คู่แข่งตามจำนวน CB ที่จ่ายใน cost แล้วก็ retire การ์ดเหล่านั้น ซึ่ง เพื่อ แล้วก็ชื่อยาวครับขี้เกียจอ่าน ถ้า damage คุณมี3ใบหรือมากกว่าเลือก unit ของคุณ1ใบ แล้วก็ บวก15,000จะจบการต่อสู้นะ เป็น Big Order ก็ไปดูครับ เขียวเลย โอเคนะครับ เจอกับ
พี่หล่อ
สโตเคียนะ ใช่ ไอเฮียชื่อมันไม่สู้แล้วเหรอ คอน vanguard นะ ในขณะที่คุณจะทำการเล่นออเดอร์ คุณสามารถ bind normal order จากดอกของคุณที่มีชื่อแตกต่างที่จะเล่นหนึ่งใบเพื่อเล่นผสานเวทได้
เฮ้ยนักเล่นแร่แปรธาตุ
โอ้
ก็ชาติ ก็ชาติ
act van once per turn นะ counter blast หนึ่งเลือกการ์ดจากกล่องของคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear นะ special board คุณนางแห่งปัญญา เอ็ดการ์ด เอ็ดนะ เอ็ด
เป็นหน้าหล่อ
นารอ auto rear guard นะ เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับ5,000ซึ่งเพื่ออะไรไม่รู้ มังกรนะไฮโด ลิกแลมนะลิกแลมลิกแลมลิกแลม
แบบ
ลิกโลนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ auto rear guard นะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าในใบส่งคุณมีออเดอร์อยู่ unit นี้ได้รับ5,000ไล่ลายสอบก้านะ
เอ้ย
เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง van เลือก normal order จาก drop zone คุณไม่เกินหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ front rear guard ถ้าคุณเคยเล่นออเดอร์ใน turn นี้ unit นี้ได้รับ5,000อาริโอนะฮะ act rear guard retire unit นี้เลือก rear guard ของคุณสองใบ unit นั้นได้รับ5,000จนจบ turn เฮนดรีนานะ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ทิ้งการ์ดสามใบบนสุดนะ โม deck ตัวเอง แล้วก็ act rear guard retire unit นี้จะจบการต่อสู้นั้น ใน กรณีที่คุณจะทำการเล่นออเดอร์ ในครั้งถัดไปในการประสานเวท คุณสามารถที่จะไม่จ่ายค่า cost soul blast ในครั้งนั้นได้
เฮ้ย
โอ้
ตัวไรวะ
ติดติดติด
ยโอ้ย หนึ่งหนึ่ง
ของใช้แมกโนเลีย
โอเคนะหมีขี้โกงนะฮะ auto rear guard แถวหลังไม่อย่างนี้โจมตี counter blast หนึ่งเลือก rear guard ใบอื่น ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ power เพิ่มขึ้น ตามจำนวน power ของ unit นี้จนจบ turn
โอ้
แต่บังคับแถวหลังนะ อิเลเนียนะครับ auto เมื่อลงช่อง rear จากบนมือ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือกการ์ดเกรดสองจาก drop zone ไม่เกินหนึ่งใบของลงช่อง rear unit นั้นได้รับ5,000
อยู่ ตัวได้วะ
boost หมื่นนะ ง่ายๆ และลายซอก้าเกรดหนึ่งนะ auto vanguard soul blast หนึ่งจั่วสองเลือกการ์ดออเดอร์จากบนมือคนไม่เกินหนึ่งใบทิ้ง ถ้าไม่ทิ้งเลือกการ์ดบนมือสองใบทิ้งนะ ถ้าไม่ทิ้งออเดอร์ก็ต้องทิ้งสองใบนะ front rear guard ถ้าคุณทำการเล่นออเดอร์ บวก power 2,000 อันนี้อะไรครับเนี่ยอะโดแมนทิสนะ เมื่อลงช่อง rear guard เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ5,000
จีเดิม
PG เดิม PG ทิ้งมือหนึ่งเอ้ PG ต้องบอกว่ายังไงดีวะไอ้ช่างแม่ง
พีจีฟรีคอร์สมือสองต่ำ
ตัวเริ่มนะ คีย์ใหม่
โอ้
ซึ่งจริงๆใน CP ก็มีคีย์มาให้
เอามาต่อกันนี่นะ
ดอนะ เป็นโค้ด front นะ แล้วก็ฮิวซึ่งใหญ่
ว้าว
over นะครับ เทคของ over เขียวก็คือจั่วหนึ่งเลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับคีแล้วก็ unit แถวหน้าทั้งหมดบวกหมื่นจะจบ turn ถ้า คุณมี damage zone มากกว่าคู่แข่ง แล้วฮิวหนึ่ง ก็คือได้ผล trig ก็คือจั่วก็คือได้ทุก trig ของตอนเนี้ย ก็คือมีคี heal draw front นะ
โอ้
แล้วก็ได้1 ล้านหนึ่งตัว
ล้าน
ออเดอร์นะของซอก้าก็มีประมาณ <laughs> โคตรจะเยอะ วิญญาณที่ถูกสาป ขี้เกียจอ่านชื่อข้างหลังนะครับ soul blast สองเมื่อเล่นการ์ดใบนี้ ดูการ์ดสี่ใบบนสุดเลือก unit จากนั้นไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear ถ้าอยู่ในระหว่างผสานเวท call สองใบแทน แล้วก็ unit ทั้งหมดที่ถูก call จะบวก5,000นะจนจบ turn ความโศกเศร้าความสิ้นหวังและการปฏิเสธ cost นั่นก็คือ counter blast หนึ่งเพื่อเล่น ถ้า vanguard ของคุณเป็นซอก้านะ เลือก unit ของคุณสามใบนะ unit เหล่านั้นได้รับหมื่นจนจบ turn บอกแว่นได้ก็ได้นะ น่ะ ความอาฆาตพยาบาททางน้ำตารูปแม่งไม่ได้เข้าชื่อกับนี่เลยเข้าชื่อ
เข้ากับชื่อ
art ไม่ได้เข้าชื่อเลย retire rear guard ของคุณสองใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้จั่วหนึ่ง นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul และ counter charge ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าว่าซอก้ามันเล่นกับออเดอร์ใน drop zone นะ Ghost Chain นะเป็น Break Order นะ เลือก unit ของคุณหนึ่งใบ unit นั้นได้รับ5,000จะจบการต่อสู้เลือก rear guard ของคุณ หนึ่งใบที่ไม่ถูกโจมตีนะนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือ ก็ถ้ามีใบนี้ก็หยิบเอาอซอก้าหยิบคีอะไร trigger อะไรก็ได้ที่อยู่ใน drop ก็ call ลงเฉยแล้วก็เอา Break Order มาดึงขึ้นมือได้ นะหนทางที่ถูกปิดกั้น เข้าบาสองเพื่อเล่นการ์ดใบนี้เริ่มไปกับคุณหนึ่งใบ unit นั้นบวกหนึ่ง cri จะจบการต่อสู้ เนี่ย ควบแน่นวิญญาณ
ใบนี้ใช้นะเลย
ใช่แล้ว เพราะมันเล่นง่าย พอคอนใบอื่นก็หนักอยู่อันนี้ soul blast สอง counter blast
ควบแน่นบอกว่า
คุณแน่นบอกว่า soul blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ เลือกการ์ดที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าเป็นการคุณหนึ่งใบขอลงช่อง rear unit นั้นได้รับ5,000
ต่อไป
หลังกอง
ก็หลังกล่องนะเป็น draw trigger ของ Dragon Empire
อุ้ย หมดแล้ว
และนี่ก็จะเป็นของทั้งหมด
อันนี้ก็จะเป็นของทั้งหมดของ DBT 01นะครับ-1ก็ ของที่เล่นก็ ซื้อสี่กล่องก็เล่นได้เลยสำหรับสายบางสายนะ
อ๋อซอก้า
ของซอกก้าเล่นได้เลย
อ่า
แล้วของซอสเลตก็เล่นได้เลย
อ่า
ยูจินต้องไปพึ่งนิดหน่อยหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้
เพิ่ง SD หน่อยเดียว
ใช่พึ่ง SD นิดนึง
อ่า
ก็ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ ร้านการ์ดแสงมีนแล้วก็ อะไรไม่รู้ที่เหลือ เพราะผมไม่ได้จำบทมา
เฮ้ย ไอ้บ้า
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Play Boy Fighter ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอ๊บ๊ายบาย
ครั บ